ราคาต่างกันที่ 100,000 บาทถ้วนๆ คุณผู้ชมคิดว่าคันไหนน่าสนใจ คันไหนคุ้มกว่ากันก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ คุณผู้ชมครับ เปิดตัวกันเรียบร้อยสำหรับ Honda City e:HEV หรือ Honda City 4 ประตูซีดานขุมพลังไฮบริดที่ทาง Honda เขาเรียกว่า i-MMD Hybrid มอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว แล้วก็ทาง Honda จัดมาเพียงรุ่นเดียวก็คือ Honda City e:HEV RS เปิดราคาออกมาก็เป็น B segment คันแรกที่ทะลุ 800,000 บาทเลยนะครับ หลายคนมองว่าราคานี้ค่อนข้างสูงน่าจะงานเหนื่อยอยู่สำหรับทาง Honda แต่ถ้ามองในอีกทางหนึ่ง Honda City e:HEV RS ตัวนี้คือรถยนต์ที่มากับระบบไฮบริดที่ถูกที่สุดในตลาด แล้วก็ออปชั่นก็เรียกว่าจัดมาเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ คลิปนี้เราจึงจะชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยแล้วก็เปรียบเทียบรถแบบข้ามรุ่นโดยนำเจ้า City e:HEV RS Hybrid ใน B segment ปะทะกับ Hybrid ราคาถูกสุดจาก C segment นั่นก็คือ Toyota Corolla Altis Hybrid รุ่น Entry หรือ HV Entry ไปชมรายละเอียดกันเลยครับ 1. ราคาค่าตัว Honda City e:HEV RS Hybrid i-MMD ตัวนี้ Honda ตั้งราคาไว้ที่ 839,000 บาท ส่วน Toyota Corolla Altis Hybrid Entry ทาง Toyota เขาก็ตั้งราคาไว้ที่ 939,000 บาท ไม่รู้ว่าเป็นความตั้งใจของทาง Honda หรือเปล่านะครับ ที่ทำราคาออกมาให้ต่างกันกับตัวเริ่มต้นไฮบริดจากทาง Toyota แบบลงตัวเป๊ะๆที่ 100,000 บาท ถ้ามองข้ามความเป็น B segment หรือ C segment ด้วยราคาค่าตัวที่แตกต่างกันขนาดนี้ ยกนี้ก็เรียกว่าทาง Honda City e:HEV RS ได้คะแนนไปพอสมควร แต่ก็คงต้องไปดูต่อว่าความคุ้มค่าด้านอื่นๆเป็นอย่างไรนะครับ 2. ขุมพลัง Honda City e:HEV มากับเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร เป็นตัว 4 สูบ 16 วาล์ว 1,498 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 98 แรงม้าที่ 5,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 127 นิวตันเมตรที่ 4,500 ถึง 5,000 รอบต่อนาที ทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ให้กำลังสูงสุด 109 แรงม้าที่ 3,500 ถึง 8,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 253 นิวตันเมตรที่ 0 ถึง 3,000 รอบต่อนาที แบตเตอรี่ก็จะเป็นแบบลิเธียมไอออนนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ECVT Corolla Altis HV Entry มากับเครื่องยนต์ 1.8 4 สูบ 16 วาล์วให้กำลังสูงสุด 98 แรงม้าที่ 5,200 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 142 นิวตันเมตรที่ 3,600 รอบต่อนาที ทำงานคู่กับมอเตอร์ซิงโครนัสแม่เหล็กถาวรให้กำลังสูงสุด 53 กิโลวัตต์ หรือ 71 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 163 นิวตันเมตร แบตเตอรี่จะเป็นแบบนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ เครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมกันสูงสุดที่ 122 แรงม้านะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ eCVT แม้ว่าตัว City e:HEV จะมากับเครื่องที่ดูจะเล็กกว่า แต่ว่าพละกำลังของเครื่องยนต์ก็ถือว่าสูสีใกล้เคียงกันนะครับ Altis HV Entry ก็อาจจะได้เปรียบในด้านแรงม้า แต่ว่าเจ้า City e:HEV ก็เอาคืนในด้านแรงบิดนั่นเอง 3. อัตราการบริโภคเชื้อเพลิง ตัวนี้เราก็ขออ้างอิงจาก Eco Sticker นะครับ City e:HEV RS ตัวนี้จะมีอัตราการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ที่ 85 กรัมต่อกิโลเมตร อัตราการใช้พลังงานในเมืองอยู่ที่ 2.5 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร หรือเท่ากับ 40 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อัตราการใช้พลังงานนอกเมือง 4.3 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร หรือเท่ากับ 23.26 กิโลเมตรต่อลิตร และก็อัตราการใช้พลังงานรวมอยู่ที่ 3.6 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร หรือเท่ากับ 27.78 กิโลเมตรต่อลิตร Corolla Altis HV Entry ตัวนี้จะมีอัตราการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ที่ 100 กรัมต่อ 1 กิโลเมตร อัตราการใช้พลังงานรวมในเมืองนอกเมืองอยู่ที่ 4.3 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร ยกนี้ถ้าดูจากตัวเลขก็จะเห็นว่า City e:HEV RS ได้คะแนนไปเลยนะครับ เพราะว่ามีอัตราการบริโภคที่ดีกว่าชัดเจนเลยทีเดียว แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องไปรอดูที่การใช้งานจริงกันอีกครั้งหนึ่ง 4. มิติตัวรถ ถ้าเรามองจากตัวเลขก็จะพบว่า Corolla Altis HV Entry ยาวกว่า 77 มิลลิเมตร กว้างกว่า 32 มิลลิเมตร แล้วก็ระยะฐานล้อก็ยาวกว่าถึง 111 มิลลิเมตร หรือ 11 เซนกันเลยทีเดียวก็เป็นไปตามสเปคของรถนะครับ เพราะว่าอยู่กันคนละ segment และนี่คือการชกข้ามรุ่นถ้ามองในแง่ของมิติตัวรถ แต่ว่าเจ้า City e:HEV ก็มีความสูงที่มากกว่าอยู่นิดนึงนะครับ คือสูงกว่า 12 มิลลิเมตรนั่นเอง ยกนี้ถ้ามองถึงตัวถังที่กว้างขวางใหญ่โตกว่าแน่นอนครับว่า Altis HV Entry ก็ได้คะแนนไปชัดเจน เพราะว่ามาจาก C segment นั่นเอง ระบบพวงมาลัยก็จะเหมือนกันนะครับ เป็น Rack and Pinion พร้อมกับ Power ช่วยผ่อนแรงแบบไฟฟ้า EPS ระบบเบรก City e:HEV น่าจะเป็นดิสเบรกแบบมีช่องระบายความร้อน แล้วก็ด้านหลังจะเป็นดิสเบรกส่วน Altis HV Entry ก็จะเป็นดิสเบรกทั้งหน้าแล้วก็หลัง ระบบกันสะเทือน City e:HEV ก็จะมากับการสะเทือนหน้าจะเป็น MacPherson Strut อิสระพร้อมเหล็กกันโคลง ด้านหลังจะเป็น Torsion Beam ส่วนของเจ้า Altis HV Entry ช่วงล่างหน้าก็จะเป็นอิสระ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง แล้วก็ช่วงล่างหลังก็จะเป็นอิสระแบบปีกนกคู่พร้อมเหล็กกันโคลง 5. อุปกรณ์ภายนอก สิ่งที่มีมาเหมือนกันก็คือไฟส่องสว่างเวลากลางวัน หรือเจ้า Daytime Running Light แบบ LED ไฟท้าย LED กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวปรับ แล้วก็พับด้วยไฟฟ้า ระบบไล่ฝ้ากระจกหลัง ไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ล้อก็เป็นอัลลอย 16 นิ้วทั้งคู่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ทาง City e:HEV มีแต่ว่า Altis HV Entry ไม่มีสำหรับภายนอกก็คือ 1. ไฟหน้าแบบ LED ตัว Altis จะเป็นแบบไฮโดรเจนอยู่นะครับ 2. ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ 3. ระบบปิดไฟหน้าอัตโนมัติเมื่อดับเครื่องยนต์ 4. สปอยเลอร์หลัง 5. ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED 6. เสาอากาศแบบครีบฉลาม ส่วนในสิ่งที่ Altis HV Entry มีแต่ว่า City e:HEV ไม่มีสำหรับภายนอกก็คือที่ปัดน้ำฝนแบบหน่วงเวลาแล้วก็ตั้งเวลาได้ในตัว City จะเป็นแค่แบบหน่วงเวลานะครับ แล้วก็ 2 ระบบไฟหน้า Follow Me Home ยกนี้ก็ต้องเรียกว่า City e:HEV จัดมาเต็มกว่าเลยนะครับ 6. อุปกรณ์ภายในสิ่งที่ให้มาเหมือนกันก็คือวัสดุเบาะจะเป็นแบบหนังแล้วก็วัสดุสังเคราะห์ เครื่องปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติทั้งคู่มีช่องปรับอากาศด้านหลัง ระบบสตาร์ทรถแล้วก็เปิดประตูอัจฉริยะนะครับ Push Start แล้วก็ Smart Entry กระจกมองหลังแบบปรับลดแสงสะท้อน ระบบเบรกมือไฟฟ้า EPB ระบบ Auto Brake Hold ช่องชาร์จไฟ USB ด้านหน้าด้านหลัง หน้าจอเครื่องเสียงระบบสัมผัสขนาด 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto ระบบพวงมาลัย Multifunction นี้ก็มีมาเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่ City e:HEV มีแต่ว่า Altis HV Entry ไม่มีก็คือ 1. เบาะนั่งตกแต่งด้วยด้ายสีแดง 2. ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์พร้อมกับเครื่องปรับอากาศด้วยกุญแจรีโมท 3. ที่วางแขนด้านหลังพร้อมที่วางแก้ว 4. ราวมือจับ 4 จุดในตัวรถ 5. ลำโพง 8 จุด ซึ่งตัว Altis จะมีอยู่ 6 จุดนะครับ แล้วก็ 6 จอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ TFT ขนาด 7 นิ้ว ใน Altis จะเป็น 4.2 นิ้ว 7. ระบบเชื่อมต่อ Honda Connect มีมาให้ในรุ่น City e:HEV ด้วยนะครับ สิ่งที่ Altis HV Entry มีแต่ว่า City ไม่มีก็คือ 1. ระบบ Jam Protection ที่หน้าต่างไฟฟ้าทั้ง 4 บาน แล้วก็ 2. ไฟส่องสว่างบริเวณที่บังแดดด้านหน้า 7. ระบบความปลอดภัย ความปลอดภัยพื้นฐานก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ระบบเบรก ABS ระบบเสริมแรงเบรก BA ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบควบคุมการทรงตัว สัญญาณไฟฉุกเฉินขณะเบรกกระทันหัน สิ่งที่ City e:HEV มีแต่ Altis HV Entry ไม่มี 1. เตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรก 2. ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางการเดินรถ 3. ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ 4. ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ 5. ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน 5 ข้อนี้เป็นระบบที่มีอยู่ในชุดความปลอดภัยที่ทาง Honda เรียกว่า Honda Sensing นะครับ แล้วก็ข้อ 6 ระบบแสดงภาพมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนหรือว่า Honda Lane Watch 7. ระบบล็อกอัตโนมัติเมื่อกุญแจรีโมทอยู่ห่างจากตัวรถ 8. กล้องส่องภาพด้านหลังปรับมุมมอง 3 ระดับ 9. จุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็ก ISOFIX และในส่วนที่ทาง Altis HV Entry มีแต่ว่า City ไม่มีก็คือ 1. ถุงลมเสริมความปลอดภัยบริเวณหัวเข่าด้านคนขับ 2. สัญญาณเตือนกะระยะด้านท้าย ซึ่งตรงนี้ทาง Honda เขาก็จะเป็นกล้องส่องภาพด้านหลังปรับมุมมอง 3 ระดับแทนนะครับ นี่คือรายละเอียดความแตกต่างกันของรถยนต์ซีดานขุมพลังไฮบริดที่มีราคาเริ่มต้นต่ำสุดในตลาดจาก 2 segment ก็คือ Honda City e:HEV RS มาจาก B segment ในราคา 839,000 บาท และ Toyota Corolla Altis HV Entry จากกลุ่ม C segment ในราคา 939,000 บาท ราคาต่างกันที่ 100,000 บาทถ้วนๆ คุณผู้ชมคิดว่าคันไหนน่าสนใจ คันไหนคุ้มกว่ากันก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อมดรีวิวของเราไว้ด้วยสวัสดีครับ